โอเค เออ แล้วก็ได้มาทำการเล่นกันอีกดีกว่านะครับ เมื่อกี้นะครับ เราได้รีวิวตัวนี้ไป ต่อไป ผมจะรีวิวสามตัวนี้ก็คือตัวนี้ เออ ผมได้ข่าวว่าตัวนี้นะมันแข็งแกร่งมากเลย มันจริงเหรอเปล่าครับ นี่ผมมีเรดาร์ อ๋อ เออ เออ ว่ากูเกิดไกลกว่าจุดเดิมอีกนะ ปลาผมก็ผมจะไม่ฆ่าอีกแล้วไอฉลาไอปูนา เออผมได้ข่าวว่ามันสามารถปล่อยระเบิดได้ แต่ไม่เห็นปล่อยได้เลย ไหนว่าขอไปดูหน่อย แล้วบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่า เฮ้ย <laughs> เขาบอกว่า เออ ระเบิดอ่ะ อ่า ผมยังไม่เห็นระเบิดเลยอะ อึ้งเหรอ เฮ้ยนี่ไงปลาอุ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเราเฮ้ยเอากินไม่ได้ แปลว่าเราลงมาลึกแล้วนะ นี่ ลงมาลึกแล้ว โอ้ย ตอนนี้นะมันกากมากเลยอะ เฮ้ยมันไม่เจอระเบิดมันกากมาก เออ โอเค โอ้ย เฮ้ยปู อาจารย์ยังกิน angelfish ไม่ได้เหรอ ไม่รู้ว่า มันกินได้ โอ้ยพวกมึง เฮ้ยทุกคนเราเจอลูกฉลามครับ โอเคไม่ได้เจอลูกฉลาม ข้างไหนมันมีระเบิดมั่งวะ อ๋อ เฮ้ยไอ้ บางครั้งมันจะสูงเว้ยท่านผู้ชม มันจะสูงว่าเราจะเกิดในที่มีระเบิดหรือไม่มีนะท่านผู้ชม ส่วนมากผมอะนะ มันเคยเกิดเฮ้ย มันเคยเกิดในที่มีระเบิดเลย อ๋อโคตรเทพอ้าว งอ โคตรเทพเลยท่านผู้ชม งอ โอ้ ติดอ้อ ติด ไปลงไปในบ่อก่อน พอมีน้ำแล้วก็บินได้แล้วครับ โอ้โอ้ยปูปู ปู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  งาม เย้ย เกณฑ์ปูแป๊บหนึ่ง มาได้กลับมาเริ่มต้นใหม่มากี่ตาย นี่ทุกคนผมอยากไปดูโลกฟางว่ะ ตื้อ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 
จะบูชา
อ่ะเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะคะอย่างถ้าสมมติว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินเช่นปูปุยฮุก
ตอนนี้มัน ลังระเบิดนี่ว่า ผมต้องการ
หรือพิธีพระสังกระจาย
ผมต้องการกิน
ไหว้แล้วรวยนะคะ
ระเบิดอ่า
ปีเสีย ก็ดีอ่า
อ่า
เราควรที่จะมีการหมั่นถวายน้ำ
อ่า
นะเพราะว่าน้ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคลาภ
มันอร่อยเหลือเกิน
ควรจะเติมตลอดไม่พร่อง
นี่โอ้โอ้ my god จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะนี่ไง
ใช่เลยค่ะนะคะแล้วเราควรที่จะศึกษาวิธีการบูชาให้ดี
นี่แหละความสามารถของข้า ข้านะมีนามว่าฉลามหุ่นยนต์
นะคะอย่างปี่เซียะเนี่ยเราลูบได้นะลูบหัว
อืม
ลูบท้ายลูบท้องได้แต่ห้ามลูบปาก
เฮ้ย กินกิน
เพราะว่าเพราะปี่เซียะจะทายโชคลาภ
กินให้หมดกินให้หมดเร็ว
ใช่เลยค่ะแล้วห้ามเอาอะไรไปขวางไว้ในป่าปี่เซียะค่ะใช่ค่ะอย่างบางคนเนี่ยมีการเอาเงินเนี่ยไปใส่ไว้ในป่าปี่เซียะ
กินดิเฮ้ย กินยากมาก โอ้ยปลาปักดาบ เอาเหรอมึง
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการขวางไม่ให้ปี่เซียะเนี่ยไปรับโชคลาภ
มึงเอากับกูเหรอฮะ เฮ้ยทุกคนแถวนี้มันเป็นรังระเบิดผมต้องผมชอบ งำงำงำ อร่อย อร่อยเลือกเกิน
ชาวราศีกรกฎ กรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะจริงๆเนี่ยดวงชะตาของเขาดีนะ
เฮ้ย
อ่าแต่ว่าดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์รั่วมีเกณฑ์แบบว่าใช้จ่ายเงินเยอะ
งำงำงำ บินชิบชิบ
นะคะตั้งแต่ในช่วงนี้ยาวไปถึงช่วงปลายกลางเดือนหน้าแต่ว่ากลางเดือนหน้าเรียกว่าดวงดี
มา บินเลยชิบชิบชิบ
มีทรัพย์มาทับตัว คืออาจจะรั่วหน่อยแต่ต้องหาวิธีการวางแผนการเก็บเงินถูกไหม
อีกราศีหนึ่งครับ
ค่ะอีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีพิจิกจ้ะชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงจะสะดุดทุ่ม
เฮ้ย เอาปะล่ะ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ
ดวงจะไประทึกอะไรนะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้
แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายจะดีหรือไม่ดี
ในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ
โอ้โหแม่งปลาไปไกลมาก
อ่าใช้เงินเยอะเนี่ยโอ้อีกแค่สี่วันเองนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่าย
โอ้ตอนนี้มัน มีทั้งข้อดีนะครับ
ไม่กลัวค่ะเพราะไม่เหลือ
เออมีแต่ข้อดีบินได้แล้วก็
ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายต้องเน้นในเรื่องของการเอออดออมมากกว่าการลงทุน
ถุยระเบิดได้ ถุย อะถุยถุยถุย
ช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาวิธีเก็บเงินหน่อยไม่ใช่
แต่ไงมันก็สู้ตัวใหม่ของเราไม่ได้
ลองบริหาร
ก็อดซิลล่า
ออมเงินให้ดีก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมและแน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
อืมงำงำ ยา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  เฮ้ยยยยยโอ้โหกูเก็บระเบิดที่อะไรเยอะขนาดนี้วะ
นนท์ค่ะเกิดวันพุธที่
เออ
ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ
กินได้ไหม โอเคมึงแดกไม่ได้
มาเรื่องบอกว่า
เยอะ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 
ประสานงานนายหน้าอยู่ตอนนี้จะสำเร็จ
ชิบหายแล้ว
ไรคะ
หมดไปแล้วอ่ะ
นะคะคือถ้าสมมติ
โอ้ทุกคนเนี่ยคือผมเผลอเฮ้ยเดี๋ยว
ว่าจะต้องเหนื่อย
จระเข้ จระเข้เฮียอะไร
จะต้องมีเรื่องของการ
อ้าวเฮ้ยออกมาได้ไงอ่ะกูจะช่วยคนนะ โอ้ยแมวน้ำไอเวน ฉันจะฆ่าแมวน้ำ
จะแนะนำไหมเป็นการถือเคล็ดหรือว่าไงดี
โอ้ย
โอ้โหได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยทุกคนแป๊บนึงขอดูก่อน
เป็นว่าวันนี้คุณพัฒนินคุณโชคดีมากๆเพราะว่าคุณได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านั่นก็คือไอ้ไข่นะคะและด้านหลังเป็นหัวนโมด้วย
แดก แดก ทุกคนไปเราไปหาจุดระเบิดบึ้มเมื่อกี้กันดีฝ่านะคะ
ตั้งจิตตั้งใจนะคะตั้งสมาธิท่องนะโมสามจบนะคะจากนั้นเนี่ยก็คือให้อธิษฐานเลยเรื่องเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะเรื่องเงิน
ระเบิดเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย งาจุดเอาไว้ระเบิด จุดระเบิดครับท่านผู้ชม
เอาล่ะวันนี้โชคดีแน่นอนส่วนใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมเข้าไปติดตามเราในเฟซบุ๊ก
จุดไอเก็ต นี่ไง เฮ้ยตอนนี้มันระเบิดอีกป่ะเนี่ย
เห็นโพสต์หมอไก่ขึ้นแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย
โอ้ my god ตอนนี้มันระเบิดอีกไหมเนี่ยโอ้ย
อ่านะเช็คดวงครึ่งปีหลังสามราศีดวงดีในช่วง
เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ผม ผมเจอพ่อ สวัสดีครับพ่อ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแค่ครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เมื่อกี้พ่อกู ตอนนี้นะครับมีพ่อด้วยนะครับตัวที่เห็นไปเมื่อกี้อะไรครับคือพ่อเขา มีพ่ออยู่ใน ดาวอังคารครับ กินดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย กูจะได้แดกไหมชัดเนี่ยเออ ปุ่ม ปุ่ม <laughs> เฮ้ย ไอเวน กูจะช่วยมึงนะ มึงตอบแทนบุงคู่กูมาก กูต้องอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเป็นหุ่นยนต์กูกัดเข้าได้ไงวะ งำข้าคือฉลามเห็นไหมเฮ้ยทุกคนผมว่ายน้ำเร็ว อืม เบนดีกว่านะคะไปดูหาพ่อดีกว่า หาพ่อดีกว่าช่วย ปลาปากดาบโดนกินครับ โอ้ยโอ้ยแหลกครับ ตอนนี้มันต้องมีระเบิดดิทุกคน ตอนนี้มันเป็นนัก นักระเบิดนี่ไงเจออีกแล้ว เห็นปะโอ้ my gosh ระเบิดปูปูปูม ผมบอกเลยว่าผมต้องตูมแน่นอนครับ ปูมอ่ะ fucker คน ผมระเบิดไปแล้วครับ มา โอ้ my god ใช่ทุกคนผมไม่เป็นไรหรอกครับผมเป็นหุ่นยนต์นะผมเป็นออปติมัสพามนะครับผมเป็นออปติมัสพามผมจะเป็นอะไร ผมเป็นออปติมัสพามนะเว้ย อือหือ แดกแม่ง เฮ้ยทุกคน level up fucker ขอดูแผนที่หน่อย เราอยู่แถวนี้เออแล้วว่าแต่เจ้าปูยักษ์อะเราเราจะสู้กับมันได้ไหมอะ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราต้องเก็บระเบิดก่อนครับ เป็นอะไรเฮ้ย อ้าว กินไม่กระรอน กูกิน กินได้กี่คำเนี่ยเออ แล้วที่เหลือกูทิ้งอ่ะ ไหนผมอยากไปหารางปูอ่ะ ปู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 ไทยรถกึ่งใหญ่ไม่โต กินข้าวโพดอร่อยอร่อยจ้า เห็นป้าแม่งอย่างเท่อะป้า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 ตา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  โอ้โห ดูดีมาถึงไหน โอเคมันแย่มากครับท่านผู้ชม เฮ้ยเจอระเบิดโอ้ยโอ้ยแถวนี้มันรังระเบิดนี่หว่า นี่แน่เฮ้ยอย่ายิงกูดิกูจะเอาระเบิด อย่าไปสู้กับปูยักษ์ I am this is the ปูยักษ์ This is the ปูยักษ์ปูยักษ์ ไปบินต่อครับ ออมตีมาสพาม ชึบนี่แน่เฮ้ยได้เวลากินคนก่อนครับจังหวะนี้กินระเบิดครับจังหวะนี้โอเค โอเคทุกคนเราถึงแล้วนะครับ รังปูยักษ์นะครับ เฮ้ยแมวน้ำอย่ามากวนดิเฮ้ยโอ้มา เอายังไงไอ้พวกแมวนี้ พวกนี้ ไอ้พวกนี้มึงจะเอายังไง โอเคนะผู้ชม เฮ้ย คนผมผมกัดไอ้พวกที่มันอยู่แถวนี้ก่อนนะ อืมอืมกัดให้หมด กัดให้หมดครับกัดให้หมด งามงามงาม เฮ้ยหลบ เฮ้ยเฮ้ยปลามันหลบตาม อ้าวทุกคนผมเผลอเลยอ่ะ เฮ้ยแต่แถวนี้มันมีระเบิดอ่ะ โอเคงั้นกลับกันเถอะ เฮ้ยเอาไงไอ้พวกนี้เฮ้ย โอ้ย นี่แตกให้หมดพวกแมวน้ำเนี่ย มันบอกเฮ้ยกูจะได้ลงไปไหมอ๋อนี่ไง อย่าอย่าพึ่ง อย่ากูจะไปฆ่าปู ปูไทย ใหญ่ไม่ถูก เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ มันมีปลาไหลไฟฟ้าด้วยอ่ะ
เหมือนผมและอีกหลายท่านครับ
โอ้ยอย่ามายุ่งนี่ไง ยิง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  ยิงยิงยิง อ้าว
อยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือน
โอ้มันไม่ดีเลย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเพราะมันครบสิบสามนาทีแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเอา เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้บ๊ายบายเฮ้ยมึงอย่ามาบังกูดิกูเท่อยู่เนี่ย อ้าวอยู่ไหนวะกล้อง กล้อง โอ้ย